بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل آمين يا رب العالمين วันนี้ ศึกษาละหมาด ตอนที่สี่สิบหกนะครับ บุคคลแรกที่ทำการละหมาดมักริบ บุคคลแรกที่ทำการละหมาดมักริบก็คือท่านนบีอีซา อะลัยฮิสสลาม ที่พวกคริสเตียนเขาอ้างว่าเป็นพระเยซูคริสต์ ในขณะที่ท่านรอดพ้นจากการห้อมล้อม จากกลุ่มชนของท่าน ที่ประสงค์จะฆ่าท่าน ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม ได้รอดพ้นจากการถูกฆ่า และการรอดพ้นนั้น เกิดขึ้นในขณะที่ ตะวันตกดินพอดี นะ ช่วงเวลามักริบพอดี ท่านจึงได้ทำการละหมาดสามรักอะห์ เพื่อขอบคุณต่ออัลลอฮ์ นี่คือ ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม การละหมาดมักริบในรักอะห์ที่หนึ่งเป็นการตอบโต้กลุ่มชนของท่าน ที่ปฏิเสธศรัทธา ซึ่งพวกเขายึดมั่นว่า นบีอีซานั้นเป็นลูกของอัลลอฮ์ นี่คือกลุ่มที่ ปฏิเสธ สาเหตุที่พวกเขาเหล่านั้น ยึดถือว่า ท่านนบีอีซาเป็นลูกของอัลลอฮ์ก็เพราะว่า ท่านนบีอีซาคลอดจาก นางมัรยัม ที่เราเรียกมาเรียมภาษาอังกฤษมาเรีย ท่านมารยัมท่านหญิงมารยัม มดลูกของท่านนั้นสะอาด ไม่ผ่านชายใดมาเลย แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ประสงค์ ให้ท่านหญิงมารยัมตั้งท้อง มนุษย์หน้าไหนจะเชื่อบ้างว่า ผู้หญิงจะท้องโดยที่ ไม่มีการ ปฏิสนธิ ไม่เชื่อหรอก แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความสามารถนบีอีซาไม่มีพ่อ แต่ตั้งท้องในท้องของแม่ที่ชื่อว่ามัรยัม แล้วนบีอาดัมล่ะ ไม่มีทั้งพ่อไม่มีทั้งแม่ มนุษย์คนแรกของโลก มันไม่น่าอัศจรรย์กว่าเหรอ ถูกไหม ไม่มีทั้งพ่อไม่มีทั้งแม่แต่มีนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม แล้วจะแปลกอะไรล่ะ กับการที่ ท่านหญิงมัรยัม ตั้งท้องโดยที่ไม่มีพ่อ นั่นคือความสามารถของอัลลอฮ์ ดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สั่งให้ท่านหญิงมัรยัม เงียบ ไม่พูด อดกลั้นอดทน ต่อคำคอรหา ก็คือใครจะว่ายังไงก็ช่างเขา ไม่ต้องพูด ให้เงียบ ให้ถือศีลด้วยการสงบปากสงบคำไม่พูด ไม่ต้องแก้ตัว เพราะพูดไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก จริงไหม นี่คือความสามารถของอัลลอฮ์นบีอาดัม ไม่มีทั้งพ่อไม่มีทั้งแม่แต่นบีอาดัมมาจากไหน อัลลอฮ์สร้างมา แล้วจะแปลกอะไรล่ะที่ท่านหญิงมารยัมตั้งท้องโดยที่ไม่มีพ่อ มันง่ายกว่าการที่นบีอาดัม กำเนิดมาเสียอีกจริงไหมอ่านี่คือที่ไปที่มาดังนั้นพวกปฏิเสธศรัทธาเหล่านั้น ก็เลยกล่าวหาว่านบีอีซาเป็นวิญญาณของอัลลอฮ์บ้างนบีอีซาเป็นลูกของอัลลอฮ์บ้าง อัลลอฮ์ไม่มีลูก นะ อัลลอฮ์ไม่ถูกกำเนิด และพระองค์ไม่ได้กำเนิดใคร พระองค์มีมาดั้งเดิม ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีที่สิ้นสุดนั่นคืออัลลอฮ์ นี่คือ สิ่งที่ ได้ประสบกับท่านนบีอีซาและ ท่านหญิง มัรยัม มารดาของท่าน ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น และอัลลอฮ์นั้นไม่มีการให้กำเนิดบุตรเห็นไหม และท่านนบีอีซานั้นเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ส่งมาให้ประกาศศาสนา ไปสู่อัลลอฮ์ นั่นคือ สิ่งที่ชัดเจนสิ่งที่ถูกต้อง ก็คือเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ มีคนกล่าวหาว่าท่านหญิงมัรยัมคบชู้สู่ชาย ก็คือ ไปแอบมีปฏิสัมพันธ์ ก็มีคนกล่าวหาอัลลอฮ์ก็เลยให้เงียบ อินนีนาซารตุ นี่นี่อายะกุรอานบอกว่าแท้จริง ฉันได้บนบานกับอัลลอฮ์ ให้เงียบ เนี่ยอายะกุรอานอายะนี้ ดังนั้นในรอกอะห์ที่หนึ่งท่านนบีอีซาขอบคุณอัลลอฮ์ นะขอบคุณอัลลอฮ์เป็นการตอบโต้กลุ่มชนของท่านที่ปฏิเสธศรัทธาและ ยึดมั่นว่าท่านเป็นลูกของอัลลอฮ์ ในรอกอะห์ที่สองของการละหมาดมักริบ เป็นการตอบโต้คำกล่าวหาใส่ร้าย ของกลุ่มชนของท่าน ที่มีต่อมารดา ใส่ร้ายท่านด้วย ใส่ร้ายมารดาของท่านด้วย ก็คือ พระนางมัรยัมว่า ทำซีนาก็คือ ล่วงละเมิดทางเพศโดยที่ไม่ผ่านการแต่งงาน นั่นแหละ กลุ่มชนของท่านนบีอีซาได้กล่าวหา มารดาของท่านด้วยว่าเป็นผู้ที่ชิงสุกก่อนหามเป็นผู้ที่ทำการซีนา ซึ่งนางได้ให้กำเนิดท่านโดยไม่มีพ่อ นี่แหละ คือถ้าหากคุณเชื่อในพระเจ้า สิ่งที่มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากกว่านี้เกิดขึ้นมาแล้ว ตามคำบอกกล่าวของท่านศาสดาในแต่ละยุค แสดงว่าหากเราในฐานะผู้ศรัทธานี้มีความสงสัยเช่นมีความสงสัยในตัวของท่านนบีมุฮัมมัด เราสงสัยไม่ได้ ถูกไหมถ้าหากว่าเราสงสัยในตัวของนบีมุฮัมมัด ไอ้พวกกลุ่มชนของท่านนบีอีซาสงสัยในตัวของท่านนบีอีซา แสดงว่าไม่เชื่อมั่นในอัลลอฮ์ ไม่เชื่อมั่นในความสามารถของอัลลอฮ์ไง และเราจะเป็นผู้ศรัทธาได้ยังไงล่ะ จริงไหม นี่คือไม่เชื่อมั่นไงไม่เชื่อมั่นในความสามารถของอัลลอฮ์ว่าพระองค์สามารถทำได้ สร้างฟ้าโดยที่ไม่มีเสา ยากกว่า จริงไหม ยากกว่าการที่ให้ ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอีซา ตั้งท้องโดยพระนางมัรยัมโดยไม่มีพ่อง่ายกว่า นะ นี่คือการขอบคุณอัลลอฮ์ในการละหมาดมักริบในรอกอะห์ที่สอง เป็นการตอบโต้คำกล่าวหาใส่ร้าย กลุ่มชนของท่านที่มีต่อมารดาของท่านเองว่าทำซีนา ในรอกอะห์ที่สาม ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามได้ทำการละหมาดมักริบ ขอบคุณอัลลอฮ์ผู้ที่มีความสามารถและให้บังเกิดผลที่แท้จริง อัลลอฮ์มีความสามารถขอบคุณอัลลอฮ์ขอบคุณในความสามารถของอัลลอฮ์ ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้ผล บังเกิดผล ที่แท้จริง มิใช่บุคคลอื่น และเนื่องด้วยมีการตอบโต้สองประการที่กล่าวมาเมื่อกี้แหละตอบโต้ จึงนำสองรอกอะห์แรกของการละหมาด มาเชื่อมรวมไว้ด้วยกัน เข้าใจไหม ละหมาดมักริบสองรอกอะห์แรกเนี่ยเราจะต้องนั่งตะชะฮุด เอามาเชื่อมไว้ด้วยกัน เนื่องจากมีการตอบโต้สองประการแรก เลยนำสองรอกอะห์แรก มารวมกันมาเชื่อมรวมไว้ด้วยกัน และรอกอะห์ที่สามนั้น แยกทำต่างหาก เห็นไหม เพื่อเป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ผู้ให้บังเกิดผลสำเร็จ นี่คือที่ไปที่มาของการละหมาด มักริบ นะละหมาดมักริบ นะนี่คือท่านนบีอีซา อะลัยฮิสสลาม ตามที่เราได้ศึกษาแล้วครั้งต่อไปเรามาพูดถึงการละหมาดอีชาต่อนะวัลลอฮุอาลัม